หม่อนบ้านใครออกลูกเยอะๆ ลองเอามาทำเมนูนี้ดูค่ะ กับเมนูวุ้นปิงเฟิ่นรสมัลเบอรี่นะคะ ทำง่ายเนื้อเด้งหนึบหนับอร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ใช้ลูกหม่อนทั้งหมด 400 กรัมค่ะ เลือกลูกที่มีสีแดงอมม่วงนะคะ เขาก็จะให้ทั้งรสเปรี้ยวแล้วก็รสหวานค่ะ ก็นำมาล้างทำความสะอาดนะคะ โดยวันนี้เราจะแช่เป็นเบกกิ้งโซดาไว้ก่อนสัก 15 นาทีค่ะ เพื่อกำจัดเอาไข่แมลงแล้วก็ฝุ่นผงออกนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็แนะนำให้แช่เกลือไว้ค่ะ ครบเวลาก็นำมาล้างด้วยน้ำสะอาดอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ก็นำลูกหม่อนมาปั่นนะคะ โดยเราจะใส่น้ำลงไปสักเล็กน้อยเอาแค่พอปั่นได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถใช้วิธีการขยำเอาก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำหม่อนที่ได้ตรงนี้มากรองนะคะ ก็นำมากรองผ่านกระชอนหรือว่าผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ น้ำหม่อนที่ได้เขาก็จะได้สีม่วงอมแดงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำน้ำหม่อนมาตวงค่ะ ได้เท่าไหร่เราก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปให้ได้ปริมาตรทั้งหมด 1,200 ml นะคะ จากนี้ก็นำไปต้มได้เลยค่ะ ก็ปิดฝาต้มให้น้ำหม่อนเดือด เมื่อเดือดแล้วก็ปิดแก๊สยกลงจากเตาได้เลยค่ะ จากนี้เราก็จะปรุงรสชาติแล้วก็เติมผงวุ้นลงไปนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปสักหยิบมือค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย 150 กรัม ความหวานตรงนี้สามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ จากนี้ก็ตามด้วยผงวุ้นปิงเฟิ่นตัวนี้นะคะ ใส่ทั้งหมดครึ่งซองหรือประมาณ 20 กรัมค่ะ สำหรับพิกัดผงวุ้นแอดได้มาจากแอป Shopee นะคะ ซื้อมาถุงละประมาณ 8 บาทนะคะ เดี๋ยวจะใส่พิกัดไว้ให้ตรงคำอธิบายคลิปอีกทีนึงค่ะ ก็คนให้ตัวผงวุ้นแล้วก็น้ำตาลละลายดี ใช้ระยะเวลาประมาณ 3-5 นาทีก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วก็นำมาเทใส่ภาชนะตามต้องการได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ใช้เป็นถ้วยพลาสติกไซส์ 5 ออนซ์นะคะ เป็นไซส์เล็กๆค่ะ เวลาทานก็จะง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ ไม่ต้องมาตัดนะคะ ก็ใส่ลงไปให้เกือบเต็มถ้วยเลยค่ะ โดย 1 สูตรเราจะได้ทั้งหมด 11 ถ้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ให้ช้อนเอาฟองออกแล้วก็วางพักไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้วุ้นของเราคลายร้อน ครบเวลาก็ปิดฝาแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้สัก 1-2 ชั่วโมงค่ะ ให้วุ้นของเราเซ็ตตัวดีนะคะ จากนี้ก็สามารถนำมาจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อวุ้นที่ได้เขาก็จะมีความเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับรสชาติเขาก็จะมีความหวานอมเปรี้ยว แล้วก็หอมกลิ่นมัลเบอรี่นะคะ เนื้อวุ้นก็จะเด้งๆแบบนี้คล้ายๆกับปีโป้เลยค่ะ แช่เย็นๆนะคะ ทานตอนอากาศร้อนๆชื่นใจมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูค่ะ